สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะมาดูการทำพิซซ่านะ before after เห็นไหม การฟูของแป้งนะ แต่เดี๋ยวเจ๊แตมจะมาบอกวิธีการผสมอีกทีหนึ่งนะ มันก็จะมีแป้งพิซซ่านะ ผสมกับเอายีสต์ผสมกับน้ำอุ่นนะ แล้วก็รอนะเขา พร้อมทำงานประมาณ 5 นาที 10 นาที แล้วก็มาเทใส่แป้งแล้วก็นวดนะ แล้วมันจะมีความลงตัวของมันอยู่แล้วนะ แล้วก็เติมน้ำตาลไปที่แป้งนิดหน่อย นะแล้วก็น้ำมันมะกอกนะนวดมันก็จะ คือ ในสไตล์ของอาจารย์เนี่ยเป็นพิซซ่าบ้านสวนพิซซ่าโฮมเมดพิซซ่าที่ทานกันเองเนี่ย แต่รสชาติบอกเลยว่าดีมากนะเพราะว่าเราทำแล้วเรียบร้อยนะแต่นี่คือมาแยกเป็นแต่ละคลิปสั้นๆให้ทุกคนได้ดูนะนี่คือการเตรียมแป้งก่อนจะเป็นแป้งที่แตมทำไว้เมื่อวานตอนเย็นแล้วแตมก็แบ่งใส่ถุงไว้4ถุง แล้วพอเราจะใช้แล้วก็เอามาทีละถุงเอามาไล่ลมเอามาไล่ลมเอามาทำเป็นแผ่นนะพร้อมที่จะวางหน้าพิซซ่าพร้อมที่จะของเรานี่จะเป็นพิซซ่ากระทะเจ๊แตมใช้กระทะของหอยทอดนะกระทะของการกระทะทอดบ้าบิ่นอย่างเงี้ยเอากระทะเนี้ยมาทำลองทำดูนะคะแล้วเดี๋ยวมีโอกาสจะทำเป็นพิซซ่าหม้ออบลมร้อนนะให้ทุกคนได้ลองดูกันนะอันนี้ก็ มาในส่วนคลิปนี้คือในส่วนของการเตรียมแป้งนะแป้งพิซซ่าทุกคนลองทำได้เลยนะคะ คือถ้าเราไม่ลองทำเราจะรู้สึกว่ามันยากแต่พอเราลองทำแล้วอ๋อมันก็ง่ายๆแค่นี้เองมันไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไร เด็กๆก็สามารถทำได้นี่ก็คือเป็นลูกสาวนะก็เขาจะเกิดจินตนาการในการที่ทำ แผ่นแป้งนะแล้วก็จะมีลูกชายมาช่วยด้วยเดี๋ยวจะมีแต่ละคลิปนะจะทำเป็นคลิปสั้นๆสั้นๆออกไปนะทุกคนจะได้ดูแบบ ไม่น่าเบื่อนะก็แต่งนะแต่งขอบแป้งได้เลยโอเคเดี๋ยวไปคลิปต่อไปกันค่ะ
เชอแตม Channel ค่ะ ฝากกดไลค์นะกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเชอแตมและก็แอดมินด้วยนะคะ บ้านสวนระดาเทพค่ะ